สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามประเด็นฮอตอีกประเด็นหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการโต้ตอบกันดุเดือดระหว่างชาวเน็ตไทยและชาวเน็ตจีนปมดาราไทยไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี ที่ล่าสุดนะครับสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยได้ออกมาชี้แจงพร้อมระบุว่ามีคนบางกลุ่มบนโลกออนไลน์ได้ใช้โอกาสนี้ทำให้เรื่องขยายใหญ่โตลุกลามออกไป พยายามวางแผนมุ่งร้ายยุแยงเพื่อทำให้ผู้คนผิดใจกันและชี้ว่าความคิดนี้จะไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ ปมโต้ตอบกันดุเดือดนะครับระหว่างชาวเน็ตไทยและชาวเน็ตจีนซึ่งเกิดขึ้นหลังจากชาวเน็ตจีนได้แคปรูปคอมเมนต์ของไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารีดารานักแสดงชาวไทยจากซีรีส์เพราะเราคู่กันเพราะรับไม่ได้ที่ดาราหนุ่มคนนี้มีแฟนแล้ว โดยพยายามที่จะโยงกรณีดาราหนุ่มคนนี้เรียกฮ่องกงว่าประเทศฮ่องกงโดยไม่ได้ตั้งใจและได้ขอโทษไปแล้วแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับได้มีชาวเน็ตจีนได้มีการลามปามไปว่าแฟนสาวของดาราหนุ่มคนนี้เชียร์ไต้หวันด้วยก็เลยทำให้ชาวเน็ตทั้งสองฝ่ายได้ออกมาโต้ตอบกันอย่างดุเดือด เท่านั้นยังไม่พอนะครับชาวเน็ตฮ่องกงและไต้หวันได้ออกมาผสมโรงด้วยก็กลายเป็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นชาวไทยฮ่องกงและไต้หวันและอีกฝ่ายหนึ่งเป็นชาวเน็ตจีน เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นว่าจากประเด็นดารานะครับก็กลายไปเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลย เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนนะครับทำให้สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยโดยโฆษกสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่าน เฟซบุ๊ก เป็นสามภาษาจีนอังกฤษและไทยโดยมีเนื้อหาดังนี้ ในช่วงนี้มีการแสดงความเห็นบนโลกออนไลน์ของทั้งประเทศจีนและประเทศไทยก่อนอื่นขอเน้นย้ำว่าหลักการจีนเดียวเป็นหลักการที่ไม่ต้องสงสัยฝ่ายจีนยืนหยัดคัดค้านบุคคลใดที่แสดงความเห็นที่ผิดพลาดต่อหลักการจีนเดียวไม่ว่าจะสถานการณ์ใดก็ตามในขณะเดียวกันขอชี้ให้เห็นว่าหลักการจีนเดียวเป็นจุดยืนที่รัฐบาลไทยและประชาชนชาวไทยยึดมั่นมานานความคิดเห็นส่วนบุคคลบนโลกออนไลน์สามารถสะท้อนอคติและความไม่รู้ของตนเท่านั้น แต่ไม่สามารถแสดงถึงจุดยืนที่มั่นคงของรัฐบาลไทยและความเห็นกระแสหลักของประชาชนชาวไทยได้คนบางกลุ่มบนโลกออนไลน์ใช้โอกาสนี้ทำให้เรื่องขยายใหญ่โตลุกลามออกไป พยายามวางแผนมุ่งร้ายยุแยงเพื่อทำให้ผู้คนผิดใจกันซึ่งความคิดนี้จะไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน มิตรภาพระหว่างจีนไทยมีมาช้านาน จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน เป็นคำบรรยายที่แท้จริงของความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางการเงินในเอเชีย หรือแผ่นดินไหวที่เมืองเว่นชวนในประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นสึนามิในมหาสมุทรอินเดีย หรือการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในวันนี้ก็ตาม จีนไทยและประชาชนทั้งสองประเทศต่างก็ดูแลและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ร่วมฟันฝ่าความทุกข์ยากนี้ไปด้วยกัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงประเพณีอันดีงามระหว่างทั้งสองประเทศที่ช่วยเหลือเผื่อแผ่กัน ในขณะที่ต่างฝ่ายต่างก็ลำบาก ในช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุดของการต่อต้าน การแพร่ระบาดของจีน พระบรมวงศานุวงศ์ รัฐบาล และทุกแวดวงของสังคมไทย ได้ให้การสนับสนุนอันมีค่าแก่จีน เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของจีนเริ่มดีขึ้นเป็นครั้งแรก ไม่ว่าจีนเองจะมีแรงกดดันอย่างยิ่งจากกรณีโรคระบาดย้อนกลับมาอีกครั้ง รัฐบาล ผู้ประกอบการ ตลอดจนแวดวงสังคมของจีน ต่างก็ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือฝ่ายไทยอย่างสุดความสามารถ ประชาชนของทั้งสองประเทศต่างก็ซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง ไวรัสไม่มีพรมแดนยิ่งไม่มีบาปดั้งเดิม การเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรค การจับมือกันรับมือเป็นวิธีเดียวที่ถูกต้อง พวกเราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า มิตรภาพอันยาวนานระหว่างจีนไทยนั้น จะสามารถผ่านบททดสอบการแพร่ระบาดของโรคนี้ไปได้ หลังจากประสบการณ์ในครั้งนี้ มิตรภาพที่แสนวิเศษ ดังคำกล่าวที่ว่า จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน จะสามารถเปล่งพลังที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งมากขึ้น นี่เป็นแถลงการณ์ของสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย โดยโฆษกสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย จากปมการโต้ตอบกันในโลกออนไลน์ของชาวเน็ตไทยและชาวเน็ตจีน และก็เป็นเหตุการณ์นะครับที่บานปลายไปกันใหญ่ ซึ่งเป็นผลมาจากละครไทยที่ไปโด่งดังในประเทศจีน และในปัจจุบันละครไทย นักร้องไทย และดาราไทยกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในประเทศจีน เพียงแต่ว่าได้มีกลุ่มคนบางกลุ่มที่พยายามโยงเพื่อให้เกิดข้อขัดแย้งกัน อย่างไรคนไทยคนจีนก็เหมือนพี่น้องกัน มีความสัมพันธ์อันดีกันมาอย่างยาวนาน ทางที่ดีที่สุดในสถานการณ์อย่างนี้นะครับ หันมาให้อภัยกัน หันมาช่วยเหลือกันนะครับ แล้วก็ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า นะครับ ที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ของทั้งสองประเทศและของโลก เพื่อประโยชน์โดยรวมของประชาชนของทั้งสองประเทศครับ